นี้ขอนอกเรื่องไปนิดนึงนะคะ มันจะมีเสียงกระทบกระเทียบเปรียบเปยมานะคะ ซึ่งบางบริษัทอาจจะมี บางบริษัทอาจจะไม่มีนะ มันจะมีแบบว่าอะไรนะ พวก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 ผู้ชายที่นิสัยเหมือนผู้หญิงอะนะ คุณเคยเจอไหม มันจะมีพวกหนึ่งนะคะ พวกหนึ่งที่บอกว่าแหม นั่งอยู่ในออฟฟิศมันก็ไม่ร้อนไม่นู่นไม่นี่ อ้าว เรียนมาแบบไหนล่ะ เราเรียนเราเรียนบัญชีมา ฉันไม่ได้เรียนช่างยนต์ถอดล้อถอดอะไรเหมือนแก ใช่ไหมเออ อันนี้แต่เราไปเถียงกับเขามันก็ไม่มีประโยชน์นะ เถียงกับคนแบบนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ก็สู้ไปเป็นมิตรกับเขาเลยดีกว่านะคะ ให้คุณให้คุณเอ่อคุณรู้นะ ก็คุณก็ไม่ได้ชอบ คุณก็ไม่ได้ happy นะคะ ในคำพูดของเขา แต่ว่าคุณยังต้องทำงานร่วมกับเขาหลาย ๆ ปี เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดิว หาวิธีดิวกับเขาให้ได้ เพื่อการทำงานของคุณมันจะได้ smooth ขึ้น คุณจะทำยังไงนะคะ เทคนิคก็คือต้องไปตีเป็นเพื่อนไปเลยนะคะ เข้าไปพูดคุยอาจจะวางตัวบางครั้งอาจจะวางตัว คือก็วางตัวเป็นเพื่อนเข้าไปเลยในในนอกเวลางานนะคะ พยายามพยายามเข้ากับช่างให้ได้ พยายามเข้ากับเขาให้ได้ กินอยู่แบบเขาให้ได้นะคะ แล้วเราพอเขาเราได้ใจเขาแล้วปุ๊บเนี่ย การทำงานของเรา เราจะถามอะไรจากเขา เขาจะบอกความจริง เขาจะบอก เขาจะไม่หมกเม็ด ทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ เป็นเทคนิคนะคะใช้ไป อันนี้ทุกทุกวันนี้ก็คือเป็นก็เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ มีมีเรามีปัญหาแล้วก็วิ่งหาเขาได้ เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าตอนแรกๆเขามาเขาก็จะคิดว่าเราเนี่ย คือเวลาเขาเหนื่อยงานน่ะ เราต้องเข้าใจ moment เขานะเขาทำงานข้างนอกแล้วร้อนเนาะไม่มีพัดลมไม่มีแอร์เขาก็อาจจะบ่นนะตามภาษา เพราะเขาเรียนจบเขาบางบางคนไม่จบม หกอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นต้องเขามีแค่ประสบการณ์ในการทำงาน แต่เขาไม่ได้มี คุณวุฒิในการทำงาน เพราะฉะนั้นแต่ไม่ได้ดูถูกเขานะ เพียงแต่ว่ากำลังจะบอกว่าเราก็ต้องเข้าใจภาวะอารมณ์เขาด้วยนะคะในการทำงาน เพราะฉะนั้นเลยก็จะอยู่อยู่กับคนที่ทำงานได้ทุกระดับ นะคะ คือเจ้านายของโค้ชโดยตรงเนี่ยเขา จะฝึกให้เราอยู่กับคนได้ทุกระดับ เราต้องได้รับแรงกดดันตลอดเวลาในการทำงานนะคะ นั่นมันก็ทำให้คุณ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องดราม่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากในตอนที่ทำงานอยู่นะ ณ ขณะจิตจะรู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าเมื่อคุณเวลาผ่านไปแล้ว แล้วคุณได้เรียนรู้ แล้วคุณชำนาญในการทำงาน แล้วคุณออกมา คุณจะมาเนื้อนั่งนึกย้อนเหมือนโค้ชเนี่ยว่าที่เนี่ยคือ ที่เนี่ยคือประสบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ตั้งแต่โค้ชทำงานทุกที่มาที่นี่ให้ประสบการณ์มากที่สุด โดยเฉพาะเรื่องคน นะคะกะโค้ชได้การรู้รู้จักนิสัยคน รู้จักสันดานคน รู้จัก มิตรภาพที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงานนะคะ กับช่างกับช่างบางคน ก็ได้จากที่นี่นะคะ แล้วก็การเรียนรู้ที่จะ เข้าใจผู้บริหารแล้วก็ การวางตัวในสังคมก็เรียนรู้จากที่นี่ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ที่นี่คือคือหนังสือเล่มใหญ่ ที่เราได้นะคะเนี่ยถ้าเราถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไป สิ่งที่เราเจอที่เราบอกว่าเอ้ยมันแย่มากเลยในที่ทำงาน แต่จริงๆแล้วมันคือมันคืออะไรรู้ป่ะมันคือขุมทรัพย์จานใหญ่เลยที่คุณแบบอาจจะมองข้ามไป มันคือประสบการณ์นะคะที่คุณใครๆอาจจะไม่ได้เจออย่างคุณ นะแล้วใครๆก็อาจจะไม่ได้คิดอย่างคุณ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เจอประสบการณ์และผ่านตรงนี้มาได้นะคะ ในชีวิตของคุณหลายๆอย่างอาจจะไม่น่ากลัวเลย นะคะมันเป็นเรื่องแค่ นี่เองแค่ปลายเล็บเท่านั้นเอง นะคะเพราะว่าเราเจออะไรที่หนักมาแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปถ้าถ้ามันจะมีอะไร คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่หนักเท่าที่ผ่านมาแล้ว นะคะเอออันนี้ก็เป็นแนวคิดเฉยๆนะโอ้ออกนอกเรื่องซะยาวนะคะข้อสองก็คือถอยห่างนะคะกลับมาเรื่องของเรา ข้อสองถอยห่างถ้าเจอคนแบบนี้พลังงานแบบนี้ Energy แบบนี้นะคะหรืออาจจะมีคำพูดบางอย่างที่กระทบกระทั่ง สะเทือนจิตใจเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคุณหรือว่าเป็นคน ที่คุณรู้จักนะคะอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ยได้หมดนะคะไปใช้ได้หมดข้อสองนะถอยห่างข้อแรกก็คือ ไม่เก็บคำพูดของคนพวกนี้เข้ามาใส่ใจคุณพยายามมองเขาเป็นอากาศธาตุนะคะอากาศธาตุก็คือไม่มีความสำคัญเลยนะไม่ต้องเอาเก็บมาคิดเรื่องที่สำคัญมีมากมายนะคะในชีวิตเรื่องทำมาหากินเรื่อง นะ